สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องปริ้นพกพารุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ Peripage A เก้า Max นะคะ ซึ่งมีความกว้างมากถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลค่ะ ภายในกล่องนะคะจะประกอบไปด้วยเครื่องปริ้นตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ เป็น ยู เอส บี Type C นะคะ ก่อนที่จะทำการใช้งานนะคะ เราจะต้องทำการชาร์จแบตให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้เอาตรงนี้นะคะ ด้าน Type C ตรงนี้นะคะ เสียบกับตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เสียบกับ ยู เอส บี นะคะ เวลาเราชาร์จไฟเนี่ย ถ้าไฟยังไม่เต็ม เวลาเราเสียบสายชาร์จ ตรงหมีตรงนี้นะคะ จะขึ้นเป็นสีแดง และถ้าเวลาเต็มแล้ว เวลาเราเสียบสายชาร์จ หมีจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ชาร์จไฟมาให้แล้วนะคะ แล้วเวลาเปิดเครื่องปริ้นนะคะ กดปุ่มรูปหมีตรงนี้ค้างค่ะ อันนี้คือเปิดเครื่องนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกนะคะ ที่น้องหมีสองที่นะคะ จะมี คิว อาร์ Code แล้วก็รหัสของตัวเครื่องนั้นออกมา คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ จะใช้สำหรับการเชื่อมต่อมือถือค่ะ นี่นะคะ จะมีรหัสเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ออกมานะคะ ไว้สแกนเชื่อมต่อมือถือ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการฉีกกระดาษ สำหรับการฉีกกระดาษนะคะ เครื่องรุ่นนี้จะมีฟันอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ทางด้านบนอันนี้นะคะ ด้านหลังจะไม่มีฟัน เพราะฉะนั้นเวลาเราฉีกเราต้องดึงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกกระดาษกันนะคะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นนะคะ ด้านที่มันมีฟัน นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการเปิดเครื่อง รุ่นนี้เปิดง่ายเลย กดปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มเปิดฝา ปึ๊บ อ่า เปิดเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเปิดฝาไฟจะเป็นสีแดงนะคะ เวลาปิด เพราะฉะนั้นเราต้องปิดให้สนิท ปึ๊บ ปิดให้เรียบร้อย เป็นสีเขียว อย่างนี้นะคะ อ่ะ เปิดฝา ปึ๊บ ขึ้นมานะคะ ต่อไปมาดูการใส่กระดาษกันนะคะ การใส่กระดาษ ถ้าเป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษไม่ใช่สติกเกอร์นะ สามารถใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้เลยนะคะ เวลาวางเนี่ย หัวพิมพ์จะอยู่ฝั่งด้านบนตรงนี้ ด้านที่เราจะพิมพ์ กระดาษด้านที่เราจะพิมพ์ จะต้องหันเข้าหาหัวพิมพ์แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อมาแล้ววางผิดนะคะ วางกลับด้านมันก็จะปริ้นไม่ได้นะคะ แล้วก็เวลาวาง อันนี้นะคะ จะมียางอยู่ มีลูกกลิ้ง เป็นลูกกลิ้งนะตรงนี้ ให้เราเอากระดาษเลยออกเลยจากลูกกลิ้งหน่อย ถ้าต่ำกว่าลูกกลิ้งเนี่ย เวลาปริ้นปุ๊บ มันจะปริ้นไม่ออกนะคะ ให้เนี่ยปิดเลยจากลูกกลิ้งมาหน่อย เวลาใช้งานนะคะ จะได้ปริ้นออกมาได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ดูเวลาเราจะเปลี่ยนอย่างอื่นนะคะ ที่เราไม่ใช้กระดาษปุ๊บ ให้เราหยิบกระดาษออกมาก่อน แบบนี้นะคะ จะสังเกตว่า เอ เก้า รุ่นนี้จะมีตัวล็อกนี่นะคะ ตัวล็อกสองข้างตรงนี้ เพราะว่า เอ เก้า สามารถใส่สติกเกอร์ได้ สาม ขนาดค่ะ จะมี หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด อันนี้เราใส่กระดาษอยู่นะคะ มันจะต้องมีตัวล็อก วิธีเอาตัวล็อกออกนะคะ มันจะมีเป็นอย่างนี้ค่ะ ให้บีบ บีบตรงนี้นะคะ บีบตรงนี้เข้าหาตัว แล้วก็ดึงขึ้น ฮึบ อ่า ออกมาแล้วหนึ่งข้าง บีบเข้าหาตัว ดึงขึ้นนะคะ ออกมาอีกหนึ่งข้าง แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าใช้สติกเกอร์ม้วนยาวขนาด หนึ่งร้อย นี่นะคะ ต้องเอา อ่า ตัวล็อกตัวนี้ออก เพราะว่าถ้าไม่เอาตัวล็อกออกมันจะฟิตแน่นหมุนไม่ได้เลยค่ะ ฟิตไม่ได้ นี่นะคะ เห็นไหม จะพอดีและเอาออก สำหรับวิธีการใส่สติกเกอร์นะคะ เวลาเป็นสติกเกอร์ม้วนใหม่แบบนี้ เราจะต้องแกะอันนี้ขึ้นมาก่อน นี่นะคะ แกะปุ๊บ อ่า ตรงนี้จะเห็นว่าตรงที่เรา มันแปะตรงนี้มันจะมีคราบกาวเหนียวๆ เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นคราบกาว ปุ๊บ ให้เราตัดส่วนที่เป็นคราบกาวทิ้งด้วย เพราะไม่งั้นกาวจะไปติดตรงลูกกลิ้ง ปริ้นออกไม่ได้นะคะ ให้เราตัดทิ้ง แบบนี้ นะคะ จากนั้น อันนี้เป็นสติกเกอร์ม้วนยาวขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลนะ วางเข้าไปแบบนี้ อย่าลืมหน้าที่เราจะพิมพ์ หันเข้าหาหัวพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็วางให้เลยลูกกลิ้งจ้า วางให้เลยลูกกลิ้งนะคะ ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยเลยแบบนี้ เทสว่าปริ้นออกมาได้ไหมนะคะ กดดับเบิลคลิกที่หมีสีเขียวสองครั้งค่ะ นี่นะคะ ปริ้นได้ปกติ โอเค ไม่มีปัญหา ทีนี้มาดูเวลาเราจะใส่สติกเกอร์ม้วนเล็กนะคะ ห้าสิบเจ็ด เวลาเราจะใส่สติกเกอร์ม้วนเล็ก ห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ เปิดฝาเหมือนเดิม เอาม้วนยาวออกมา ร่องข้างในตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเขามีสามขนาด นี่นะคะ นี่เลย หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นี่เลยนะคะ เราแค่บีบตรงนี้นะคะ นี่ ด้านนี้ บีบ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีก้านอยู่ เสียบเข้าไปตรงรูนี่นะคะ ให้ตรงกับขนาดสติกเกอร์ที่เราจะใช้ เดี๋ยวเรามาใส่ตัว ห้าสิบเจ็ด นะคะ ห้าสิบเจ็ด รูสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ บีบตรงนี้นะคะ นี่ด้านนี้ บีบเข้าหากันฟืบ แล้วก็เสียบเข้าไป ให้ตรงรูเขานะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นนี่นะคะ สติกเกอร์ขนาด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด มิล นี่นะคะ เวลาวางนี่วางไปปุ๊บ มันจะพอดีแล้ว อ่ะ แล้วเราก็นี่นะคะ ให้มันเลยลูกกลิ้งออกมา ปิดฝา อ่า เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย แบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสติกเกอร์นะคะ